เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อย
ทำไมล่ะ
เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย
มะระเราหน่อย
เย้ แม่ต้องเขียนไว้ก่อนนะ มีแครอท มีคะน้า แครอทแล้วอะไรต่อ
มีแครอทมีคะน้า
คะน้า ผักกาด
ผักกาด
แล้วก็
มะระ
มะระ และอันต่อมาบอกว่า
เรามีแครอทเรามีผักกาดเรามีมะระ
เลือก